ทีมงานเราก็รักษาสุขภาพด้วยอากาศร้อนๆนะฮะ
ครับผม
หาที่เย็นๆพักผ่อน
โอ้สบายครับ
หลังจากแบบออกกองเสร็จเรียบร้อย
นี่ให้การบ้านเรื่องร้านอาหารไปหมดแล้ว ครับผมคาเฟ่นี่ต้องไป
<laughs> ครับเดี๋ยวไปตามรอย สงสัยเลยโทรถามคุณนัทได้เลยนะฮะ
ครับผม
ไปดูเทนนิสกันต่อครับ นี่คือเทนนิสอาชีพ Thailand Championship ปี 66 นะครับ สนามที่ 4 ก็ชิงเงินรางวัลรายการนี้ 600,000 บาททีเดียวครับ ที่ศูนย์พัฒนากีฬาเทนนิสแห่งชาติเมืองทองธานี นี่เป็นชายเดี่ยวรอบก่อนรองชนะเลิศครับฐานทัพสุขสำราญฮะจากลพบุรีวัย 21 ปีมือหนึ่งของรายการเสื้อสีขาวนะครับ ปรากฏว่าเซตแรกนี่พลาดท่าแพ้นพดลน้อยกอจากพิจิตรวัย 23 ปีมือ 8 ของรายการ แล้วเซต 2 กลับมาได้นะฮะ แต่พอมาเซตตัดสินปรากฏว่านพดลจากพิจิตรขอถอนตัวครับ เนื่องจากหายใจไม่ทัน เพราะอาจจะอากาศร้อนมากวันนี้นะฮะ มีส่วนสำคัญเลยครับ สุดท้ายฐานทัพชนะไปด้วยสกอร์ 5-7 6-3 retire ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศไปเจอพลวัฒนกูลจากปทุมธานี เต็ง 5 แล้วก็เป็นมือ 15 ของไทยครับ
ครับ
ก็น่าเสียดายแทนนพดลนะฮะ
ส่วนที่ในประเภทหญิงเดี่ยวนะครับเป็นรอบเดียวกันพัชรินทร์ชีพชาญเดชครับนี่เป็นมือหนึ่งของรายการและปัจจุบันเป็นมืออันดับ 7 ของไทย แล้วก็ในเสื้อสีเขียวที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับก็ต้องเล่นถึง 3 เซตครับกว่าจะเอาชนะเมลิซ่าเซ เสื้อสีขาวครับที่เป็นลูกครึ่งไทยเยอรมันมือ 7 ของรายการและเป็นมืออันดับ 32 ของไทยไป 2-1 เซต 6-1 4-6 และ 6-0 นะครับเข้ารอบต่อไปเจอกับกัญชยาจูงวัฒนานี่เป็นมืออันดับ 54 ของไทยแข่งขันพรุ่งนี้ครับ 9 โมงเช้า